รำไปกินไปกับครูติ๊ก วันนี้นะคะครูติ๊กจะมาทำเมนูหอยทอดค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าหอยทอดเป็นอาหารของจีนนะคะ แล้วคนไทยเราก็เอามาปรับปรุงนิดๆหน่อยๆนะคะ หอยทอดเนี่ยจะมีสองแบบ มีหอยทอดกรอบกับหอยทอดแบบนิ่มนะคะ ถ้าแบบนิ่มเนี่ยของไทยเราจะเรียกว่าออส่วนนั่นเอง ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ สภาอาหารริมทางโลกได้จัดลำดับให้หอยทอดติดหนึ่งในสามเมนูที่ดีที่สุดของกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงของหอยทอดนะคะ หลักๆเลย แป้งหอยทอดค่ะ น้ำปลา น้ำมัน ผงชูรส แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นรสดีนะคะ ส่วนวัตถุดิบคือหอยแมงภู่ค่ะ อันนี้ลวกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วงอก ไข่ไก่ และ ผักชีต้นหอมโรยหน้าค่ะ เปิดไฟรอไว้ก่อนนะคะ น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ ครูติ๊กใส่น้ำมันรอไว้เลย ส่วนผสมแป้งนะคะ แป้งครึ่งถ้วย อ่า น้ำก็ หนึ่งถ้วยนะคะ ผสมแป้งกับน้ำได้แล้วนะคะ ใส่หอยลงไปเลยค่ะ เรามาผัดถั่วงอกกันก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลย หลังจากใส่ถั่วงอกไปแล้วนะคะ ให้ใส่ ผงชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ รสดีนะคะ ใส่นิดนึงนะคะ ติ๊กวางไว้ ตอนท้ายก่อนเลยนะ แล้วเราได้หอยทอดมาแล้วเราจะได้มาโปะกันเลย น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ตีไข่ อ่า พอแป้งเริ่มสุกแล้วนะคะ กลับด้านค่ะ หอยทอดสุกแล้วค่ะ ปิดไฟ จากนั้นโรยผักชีต้นหอมค่ะ อ่า เป็นอันเสร็จ หอยทอด สุดท้ายเลยค่ะ ลืมไม่ได้พริกไทยค่ะ นี่น้ำจิ้มมาฝากในสูตรที่ครูติ๊กเคยทำแล้วอร่อยนะคะ น้ำจิ้มไก่ค่ะ น้ำจิ้มไก่สองช้อนโต๊ะและซอสพริกค่ะสองช้อนโต๊ะเหมือนกัน หนึ่ง สอง อืมลองไปทำกันดูนะคะ หอยทอดง่ายๆกับ ครูติ๊กค่ะ